ความจริงของชีวิตก็คือคนที่สำเร็จไม่ได้เก่งกว่าเราทุกคน แต่เขาอดทนกว่าทุกคนที่ไม่มีใครเห็น ชีวิตนะครับเพื่อนๆจะสอนเราอยู่สามอย่างเสมอนะครับ สิ่งที่หนึ่งนะครับก็คือสิ่งที่ได้มาเร็วมันมักจะหายไปเร็ว แต่สิ่งที่แลก มาด้วยน้ำตาความพยายามและเวลา มักจะอยู่กับเราอย่างยาวนาน และมีคุณค่ามากกว่าเสมอนะครับ สิ่งที่สองนะครับ ไม่มีใครเข้าใจ เราทั้งหมดและนั่นมันไม่เป็นไรเพราะแค่เราเข้าใจตัวเองนะครับ ว่ากำลังทำอะไรอยู่และทำทำไปเพื่ออะไรนะครับเฮ็ดไปคืออย่างเนี้ยเฮ็ดเพื่อผู้ใดนะครับ อ่าข้อที่สามนะครับคำดูถูกนะครับ คือบททดสอบของความศรัทธาในตัวเราเอง ถ้าเราเชื่อคนอื่นมากกว่าความฝันของตัวเองอ่านะครับความฝันของเจ้าของครับ เราจะหยุด ตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะครับ ไปเชื่อคนอื่นนะครับ ทั้งที่เราฝันว่าเราอยากทำอะไรจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรนะครับ เพื่อน แต่ไปเชื่อคนอื่นสุดท้ายมันก็จบนะครับ ตั้งแต่ที่เรายังไม่เริ่มต้นนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ชีวิตจริงนะครับ มันไม่ต้องสวยหรูทุกวันบางวันมันก็แค่ไม่พังนะครับ ก็ถือว่าเราได้เก่งที่สุดแล้วนะครับทุกคน บางคันบางวันนะครับ แค่ ยังลุกขึ้นมาได้โว้นะครับ ชีวิตเราแต่ละวันแต่ละวันลุกขึ้นมาได้มีลมหายใจนะครับ มันก็คือชัยชนะ อันเล็กๆนะครับ ที่ยิ่งใหญ่นะครับกับเราอยู่เสมอนะครับจำไว้นะครับเหนื่อยได้ ท้อได้นะครับร้องได้นะครับร้องไห้ <laughs> หรือไม่ร้องหรือจะร้องตะโกนอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ห้ามดูถูกตัวเองนะห้ามดูถูกตัวเองนะครับทุกคนเพราะคนที่เคยล้มหนักที่สุดนะครับ มักจะเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดในวันที่ยืนได้จริง ๆ นะครับ เห็นไหม คนที่เขาแข็งแรงที่สุดนะครับเขาเคยหนักที่สุดเคยล้มเหลวที่สุดมาครับเคยเหนื่อยมาแล้วนะครับ ทุกคนหนักกว่าเราก็มีนะครับ หลายคนนะครับพอเขาจะประสบความสำเร็จได้นะครับ อ่ะเห็นไหมเพื่อน ถ้าวันนี้นะครับยังไม่มีใครนะครับ เชื่อในตัวเราในตัวเรานะมันไม่เป็นไรนะครับขอแค่เรานะครับ ทุกคนเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับ เชื่อเชื่ออะไรนะครับ เชื่อในตัวเราเองก็พอนะเราเชื่อมั่นตัวเองไหมว่าเราทำได้เราต้องไปให้ได้ เราต้องไปถึงจุดหมายให้ได้นะครับ แต่ถ้านะครับจะฝากนะครับเพื่อน แต่ถ้าจะฝากไว้กับคนอื่นมันไม่ได้นะครับ <laughs> ครับครับ และถ้าจะฝากประโยคหนึ่งนะครับ ไว้เป็นปรัชญาชีวิตนะครับแบบบ้านๆนะครับ ก็คือนะครับมันโคตรจริงเลยครับเพื่อนอย่างที่เราผ่านมาเนี่ยปรัชญาของเรานะครับ มันโคตรจริงครับก็คือนะครับช้าไม่เป็นไรนะเพื่อนฝากไว้นะครับ ช้าไม่เป็นไรขอแค่อย่าหยุดนะครับ ทุกคนธรรมดาไม่ผิดขอแค่อย่าทิ้งฝันของตัวเราเองนะครับ ทุกคนฝันได้นะครับ แต่ต้องไปให้ถึงฝัน ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ช้าไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เราไปถึงจุดหมายนะครับสู้ๆนะครับ ทุกคนทำได้นะครับ <laughs> เป็นไงครับเพื่อนๆทุกคนทำได้นะครับ ชีวิตนะครับ มันไม่ร้ายกับเราตลอด มันแค่ กำลังคัดคนที่ไม่ยอมแพ้จริง ๆ เท่านั้นจากผมสัญชัยสุรัตน์ครับสู้ๆไปด้วยนะครับผม ทุกคนทำได้ครับ